คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ gcwin99 กันนะคะ มากับเกม Rooster Rumble ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
โอเค ก่อนอื่นเราเลือก bet แล้วเราก็ลุยกันเลยดีกว่านะทุกคน ยังไง เปิดมา scatter เข้าเลยหรือเปล่า โอ้โห เอาเรื่องเกิน เกินปุยมุ้ย อะไรจะปังขนาดนี้ ดวงดีเกินอ่ะทุกคน ยังไง เข้าทีแรกเลยจะปังเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน นานๆนานๆทีจะได้แบบนี้เนาะ free game เข้าไวแบบนี้ หาไปได้ง่ายๆนะ ไป ยังไงไม่จ่ายสักบาท โอ้โห ทุกคน เข้าไวก็ช่างเถอะไม่จ่ายสักบาทเลย เกินไปอ่ะ โอ้ย โอ้ยไหลอยู่แค่เนี้ย โอ้ไม่ได้เลยนะ ไม่คุ้มเลยนะ ขอไปต่อหน่อยเนาะ จะมาจ่ายแค่นี้ โอ้โห บ้าหรือเปล่า ไปลุยกันต่อ ได้อีกรอบเลิกเลย แต่อีกรอบขอปังๆนะ เจ้าไก่ชน ยังไงมาอีกรอบหรือเปล่า โอ้ยโดนดิ โอ้วันนี้มันวันอะไรคะเนี่ย วันนี้มันวันอะไร วันที่ดีของเจ๊ปะจ๊ะ โอ้โห ปังไม่ไหว เกินปุยมุ้ยอีกแล้วอะ โอ้โห รอบนี้ขอปังๆนะ รอบนี้ขอปังๆ โอ้โห ไหลรัวมาก ยังไม่ทันเข้าฟรีเลยไหลรัวมาก ไปเข้าฟรีกันดีกว่าจ้ะ รอบนี้ขอปังนะจ๊ะ อย่าทำให้ผิดหวังนะจ๊ะไก่ชน ขอแบบดุเดือดกันเลยทีเดียว ไปจ้ะ หมุนแรก หมุนแรกจะได้อะไรเอ่ย โอ้โห หมุนแรกก็ไม่ไหลอีกแล้วอะทุกคน ไปไหลให้หน่อย มาหน่อยคูณ4มา คูณ6มา โอ้โห ฟรีอย่าบอกนะฟรีในฟรี โอ้มันจะเกินไปถ้าฟรีในฟรีอีกอะ คูณ8มาโอ้ย หมุน2คือปังไม่ไหวจ้า ดอกนี้คือเอาเรื่อง เอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลย ยังไม่มีนะ scatter ยังไม่ตกลงมาอีกตัวนะ ยังไง ยังไงมาอีกตัวหรือเปล่า โอ้ย ให้ลุ้นใจจะขาด ไปไหลไป โอ้โห ยังมีให้ลุ้นอยู่นะ ยังมีให้ลุ้นอยู่ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย อือหือ ฟรีเข้าอีกรอบ สุดเกิน สุดเกิน คูณ16ไปแล้ว คูณ18ไปแล้ว คูณ20ไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เอาเรื่องไปไหนรอบนี้ ดีงามพระราม8มากจ้ะ อือหือ อือหือ เอาเรื่อง ยังไหลไม่หยุดนะจ๊ะจังหวะนี้นะ โอ้ big win มาเลย โอ้ super mega win ดอกนี้ โคตรโหด ดอกเดียวไหลไหลขนาดนี้ โอ้ได้มาอีก8 free spin เกินไป เกินไปมาก ไปคูณ28ไป คูณ30แล้วอะคิดดูดิคูณ30แล้วอะอย่าบอกนะไหลแค่ดอกนั้นดอกเดียวอะแน่นอนเลย ดูทรงแล้วไหลแค่ดอกนั้นดอกเดียวแน่นอนเลย โอ้ยได้แค่นี้ก็คือคุ้มแล้วนะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ โอ้เงียบกริบหลังๆมาเงียบกริบไหลอยู่แหมได้เปรียบตรงคูณเยอะนี่แหละฮอดคูณ32เนาะโอ้ย เอาเรื่องเกิน หมุนสุดท้าย ไม่ไหลจ้ะโอ้โห ถ้าไม่ได้ดอกนั้นนะบอกเลยแห้ง แห้งแน่ๆ แล้วคือฟรีเข้ามาก็แบบแทบไม่มีตัวไหลอะทุกคน ได้แค่นี้ก็คือคุ้มแล้วเนาะ ไม่ต่อกันแล้วนะจ๊ะ พอดีกว่าเนาะ เล่นได้ก็ต้องรู้จักเลิกนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับใครที่อยากสนุกและชอบความบันเทิงแบบนี้ก็อย่าลืม gcwin99 กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย